ไป ไป
ไป ไป
คนเหล่านี้ไปไหนกัน อ๋อ ไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังไง อย่าลืม 29 กรกฎาคมนี้ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา พกบัตรประชาชน เข้าคูหาเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง หนึ่งเสียงของท่านมีค่า อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ประกอบด้วยประเทศสมาชิก 10 ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา สนับสนุนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน คือการเป็นชุมชนหรือสมาคมเดียวกันให้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2558 เพื่อสร้างความเข้มแข็ง เพิ่มอำนาจการต่อรอง และเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีระหว่างประเทศ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน และพัฒนาประเทศในภูมิภาคไปพร้อมๆกัน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน 2558 ภายใต้คำขวัญ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะบ่าวเอกนะคะก็มารออยู่แล้วนะคะในเรื่องที่จากการนำประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆจากหน่วยงานหลายองค์กรนะคะมานำเสนอกับท่านผู้ชมค่ะช่วงนี้ไปติดตามบ่าวเอกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการทีวีบริการกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็มีข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรัง มาฝากท่านผู้ชมกันครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ สำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนครับ ประดับธงชาติไทยและธงตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2555 ครับและตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2555 จังหวัดตรังรวมกับกรมการค้าภายในครับจัดงานมหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทยทางนี้ครับก็เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนนะครับโดยภายในงานนะครับก็จะมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่การครองชีพนะครับและมีสินค้าโอท็อปจำนวนมากมายโดยงานจะจัดในวันที่ 6-8 กรกฎาคม 2555 นี้ครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตรังหลังเก่าครับผู้ที่สนใจก็สามารถไปเลือกซื้อสินค้ากันได้นะครับ จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังครับก็ขอเชิญโรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่งนะครับสมัครทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน คอซิมบี้เกมครั้งที่ 58 ครับผู้สนใจนะครับก็ขอรับเอกสารและระเบียบการแข่งขันได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2555 นี้ครับณสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 224 294 ในวันและเวลาราชการครับ บริษัทเวอร์เทนนิ่งจำกัดจัดอบรมหลักสูตรการพัฒนาภาวะผู้นำสำหรับเด็กครับโดยกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อการเรียนรู้ของเด็กการพัฒนาความสามารถพิเศษของเด็กพัฒนาบุคลิกภาพการพูดการเขียนและการใช้ภาษาครับรวมไปถึงภาวะผู้นำให้กับเด็กนะครับผู้สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่คุณราชาวดีเพชรรัตน์ครับหมายเลขโทรศัพท์ 075-220-988 หรือ 081-606-4513 ครับ เรือนจำจังหวัดตรังครับสอบราคาซื้อวัสดุซ่อมบำรุงพื้นโรงเลียงอาคารแดนชาย1และ2ครับจำนวน24รายการผู้สนใจก็ขอรับเอกสารได้ที่ฝ่ายบริหารเรือนจำจังหวัดตรังครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่9กรกฎาคม 2555 นี้ในวันและเวลาราชการ หรือสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ 075-582-334 ครับ สุดท้ายกันที่ข่าวของสำนักงานประมงจังหวัดตรังครับสอบราคาซื้อวัสดุการเกษตรจำนวน1ชุดผู้สนใจก็ขอรับเอกสารได้ที่งานพัสดุสำนักงานประมงจังหวัดตรัง ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่10กรกฎาคม 2555 นี้ครับในวันและเวลาราชการหรือสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ 075-218-541 ครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวเองมากนะคะมาติดตามในราคายางพารากันค่ะ
ค่ะ ราคายางพาราแผ่นดิบวันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 89 บาท 30 สตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 92 บาทค่ะ
ค่ะส่วนราคาปาล์มวันนี้ยังไม่มีนะคะมาที่พยากรณ์อากาศค่ะช่วงนี้นะคะจังหวัดตรังก็มีเมฆนะคะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองนะคะ
ค่ะ
80% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรมากกว่า 2 เมตรในบริเวณฝนนะคะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31 องศาเซลเซียสค่ะวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23 องศาเซลเซียสนะคะ
ค่ะและก็มีเรื่องของข่าวฝากค่ะประกาศเตือนภัยนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องในระหว่างวันที่ 5-6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ราชการจังหวัดตรังก็ได้ออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มนะคะที่ราบเชิงเขาและก็พื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอห้วยยอดอำเภอนายงย่านตาขาวและอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะให้เตรียมการป้องกันและเฝ้าระวังอุทกภัยวัตภัยและดินถล่มที่อาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินนะคะตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็เตรียมพร้อมระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะหมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะดิฉันและแล้วก็เราสองคนนะคะพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รับนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ